สามา เร็ว
พอแล้วมั้งไม่ไหวละ โอ้ยอยากให้เดินได้สักทีเว้ย เมื่อไหร่จะเดินได้เนี่ย
สา
บ๊ายบายเร็ว
บายบายป้าก่อน
บ๊ายบา ย
สนุกไหม
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับช่อง Hello Me Channel นะคะ วันนี้เราก็มากับ
อ่าเรามี channel กับเด็กนางอ้วน
วันนี้นะคะเราก็พาสมาชิกอีกหลายคนมาเที่ยวทะเลนะคะ เชิญดูวิวรอบๆนะคะ
ไอ้นางอ้วน
สวัสดีเพื่อนๆในโซเชียลหน่อยเร็ว
ไม่รู้ สวัสดีนางอ้วน อ้าว
ไป